สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องแรงวันเชียงตุงนะครับ ช่องที่นำเสนอละครจักรจักรวงวงละครพื้นบ้านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพาทุกคนไปย้อนอดีตดูนะครับว่านางเอกละครพื้นบ้านเรื่องอะไรบ้างนะครับ ที่มีนางเอกเป็นเชื้อสายพญานาคนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีเรื่องไหนบ้างนะครับ นางเอกที่เป็นพญานาคคนแรกของเราเลยนะครับ นั่นก็คือพระธิดามุจรินนะครับ จากเรื่องจันทโครบนะครับ พระธิดามุจรินนะครับ เป็นธิดาของพญานาคโดยกำเนิดเลยนะครับ แล้วคนที่สองนะครับ นาคนารีนะครับ จากเรื่องสี่ยอดกุมารนะครับ นาคนารีก็จะเป็นธิดาพญานาคที่ตามมาอารักขาสังนะครับ แล้วคนที่สามนะครับก็คือนาคีนะครับ จากเรื่องเทพสังวาลนะครับ ที่เป็นสหายกับแสงสุรีมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็เป็นธิดาพญานาคด้วยนะครับ แถมยังได้รับสังวาลสีนิลของเทพกาลเวลาด้วยนะครับ ส่วนคนที่สี่นะครับก็คืออุทัยเทวีนะครับธิดาของพระนางสมุทรมารากับลุกขเทวดานั่นเองนะครับ เธอมีชาติกำเนิดเป็น